เข้ามาแล้วครับผม ลำแรกเข้ามาแล้วแขนหักสามแขนครับ แล้วก็ลูกค้าใช้การฉีดอยู่จะเปลี่ยนเป็นหัวเจ็ตเดี๋ยวความพีคกว่านั้นเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงเดี๋ยวมาถามน้องแอดมินน้องแก้มกัน น้องแก้มลูกค้าเข้ามาว่าไง บอก
โดนตกมาแล้วค่ะสองปีแล้วเพิ่งเอามาซ่อม
เก็บไปแล้วสองปี
ใช่เก็บไว้แล้วสองปีแล้วเพิ่งเอามาซ่อมมาจากเลยค่ะ
อ๋อ มาจากจังหวัดเลย
ใช่
อ๋อแล้วลูกค้าไปไหน
ลูกค้าไปทานข้าวค่ะ
ทานข้าวลูกค้ารอกลับเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะลูกค้ารอรับค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวรอรับกลับได้เลยครับลำนี้น้องแก้มแจ้งว่าโดนตกมาแล้วสองปี ครับสองปีเพิ่งจะเอามาซ่อมครับผมเดี๋ยวจัดให้ครับเดี๋ยวรีเช็คระบบให้ใหม่ทั้งหมดเลยครับไม่ต้องห่วงครับ จากการฉีดปั๊มน้ำห้าลิตรก็ใช้ปั๊มน้ำห้าลิตรอยู่เหมือนเดิมครับเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นหัวเจ็ตเก้าลิตรครับลูกค้าต้องการใส่เป็นหัวเจ็ตเก้าลิตรครับเดี๋ยว จัดการให้ครับให้ช่างลุมทำให้เลยเพราะว่าเครื่องซ่อมไม่มีงานดูสิครับ ฝนตกครับวันนี้ฝนตกครับฝนตกก็เดี๋ยวให้ลุมแป๊บเดียวเสร็จแป๊บเดียวเสร็จ อี เอฟ ที ด้วยง่ายนิดเดียวครับผม สู้ๆนะ วันนี้ไม่คุยแล้วเนาะวันนี้ไม่คุยวันนี้ตั้งใจทำงานใช่ไหม อ๋ออันนี้นี่ยังไงฮะวันนี้วันนี้ไม่คุยเยอะนะ เมื่อวานฟังเรื่องอะไร
เรื่องคนตายครับ
คนตายโอเค โอเค